เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้นะฮะเราอยู่ใน ROV อีกครั้งวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นแต่ว่าวันนี้ผมจะมาเอาสกินในตำนานอีกครั้งหนึ่งเว้ยเนี่ยครั้งก่อนเราได้ไวโอเลตไปใช่ไหมครับเดี๋ยวเรากดเข้าไปดูก่อน นี่ครับครั้งก่อนเราได้ไวโอเลตไปเว้ยแต่จริงๆเนี่ยมันมีอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากได้มากๆก็คือคริสซี่นะฮะคริสซี่หรือว่าคริสซี่เนี่ยตัวนี้คือคือน่ารักมากอ่ะคืออยากได้แล้วตัวนี้มันเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าเอาไปเล่นแล้ว มันอัตราการชนะค่อนข้างดีนะสำหรับผมนะ จัดไปครับผมตอนนี้ผมมีอยู่ สี่พันสี่ร้อย คูปองครับผมผมไปจัดมาอีกแล้วนะฮะสำหรับคูปองก็สิ้นเนื้อประดาตัวไปพอสมควรเลย <laughs> นะครับผมถ้าเกิดใครที่ชอบนะฮะอย่าลืมแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เจพี่เจจะได้มีตังมาเติม ROV เพื่อมาสุ่มสกินในตำนานให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูกันอีกนะครับผมยังไงถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมสนับสนุนกันด้วยแล้วกันเนาะวิธีสนับสนุนง่ายๆเนี่ยก็แค่ดูคลิปให้จบกดไลค์คลิปนี้ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยเท่านั้นเองนะครับผมโอเคเพื่อไม่เป็นการรอช้าครับอ่าเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถซื้ออันนี้ได้นะซื้อลูกแก้วได้ฟรีสามลูกมันไม่ฟรีหรอกมันก็เสียเพชรเนาะแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยจำกัดแค่สามลูกผมก็ซื้อไปเลยแล้วกันสามลูกจากนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมไปร้านค้าต่อปั๊บ แล้วก็กดไปที่ลอตเตอรี่เลยนะฮะเดี๋ยวอย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจัดสักเอ่อสัก สองพัน คูปองก่อนแล้วกันเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานี่เดี๋ยวเรายิงยาวไปเลย เราต้องกดทีละครั้งเหรอเนี่ยทำไมมันช้าจังเลย สองพัน คูปองไปก่อนนะชิวๆไปก่อน ก็ราคานี้ก็ สี่พัน กว่าบาทนะครับผมค่อนข้างหนักพอสมควรอยู่แต่ว่าเพื่อนน้องๆแล้วเนี่ยเห็นคลิปก่อนนะน้องๆบอกโอ้โหได้รับผลตอบรับค่อนข้างดีนะจากน้องๆก็เลยแบบเอาวะจัดอีกสัก สี่พัน ไปเพื่อสกินในตำนานคริสซี่เคครับผมตอนนี้ผมมีลูกแก้วนะฮะที่สุ่มได้เจ็ดสิบครั้งครับผมเราสุ่มทีละห้าไปเลยครับผมดูซิว่าจะมาหรือเปล่าครั้งแรกอะเนี่ยอันนี้คือกดครั้งแรกเลยนะมาไหม มาไหมล่ะมาหน่อยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยอืม ยังไม่มาครับผมครั้งแรกเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะมันก็แบบเซิร์ฟๆก่อนก็ยังไม่รีบเท่าไหร่กดสุ่มอีกห้าครั้งเลยครับผม นะต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้ เฮ้ย เอ้า เอ้า ทำไมมาไวจังอะ เฮ้ย กำ เอ้า แลกเปลี่ยนลูกแก้ว กด ยืนยัน อ้าว เรียบร้อย ได้แล้วเหรอ เฮ้ย save ลงเครื่อง เดี๋ยวนะผมยังอึ้งอยู่ เอาได้แล้วเหรอ เอาทำไมมัน easy จังอะ เอาแล้วที่เหลือเอาไงอะ ไม่เป็นไรที่เหลือเราเก็บไว้ใช้ skin ในตำนานครั้งหน้าดีกว่าโอเคครับผมส่วนคลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเราได้ในสิ่งที่เราต้องการแล้วปิดสิครับรออะไร